Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch very funny video, my friends. You suggested me to watch this video. This is gonna be very funny. We are gonna have fun. Let's read the translation. Chinese comments. Chinese people are laughing. Thai soldiers are so playful, standing for the national anthem with noodle stocks in their mouths. We are gonna watch this video from Cat Commands YouTube channel. Thank you, my friends, for this video. This is gonna be very funny. I'm so curious about it and let's start. <laughs> Okay.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ทำเอาคนจีนร้องอีหยังวะกันทั้งโซเชียล เมื่อมีaccount หนึ่งเอาคลิปพี่ทหารไทยที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอย่างอร็ดอร่อย เส้นยังคาปากอยู่เลย แต่เมื่อเสียงเพลงชาติ
It must be 6 p.m., right? Because in the morning 6 a.m., I don't think that they are eating noodles. So it must be 6 p.m. In the evening. Okay. <laughs> They were eating dinner.
ไทยดังขึ้น ทุกคนก็ลุกขึ้นยืนทันที คนจีนที่ผ่านมาเห็นถึงกับต้องหยุดดู พร้อมบอกว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ย แต่ก่อนอื่นเลย ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้เสียอารมณ์ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ไม่มีโฆษณากวนใจ เล่นวิดีโอเป็นพื้นหลังได้ หรือปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ต่อ มาพร้อมกับ YouTube Music ฟังเพลงไม่สะดุดสลับแอปก็ยังเล่นได้ สมัครง่ายๆแถมคุ้ม 2 ต่อแบบนี้ เริ่มต้นแค่เดือนละหลักสิบเอง ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ @doggypm ทักแอดมินแล้วบอกว่ามาจากช่องแมวเม้นแล้วก็รอรับบริการได้เลย
Okay.
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่เพลงชาติจะดังทุกวันตอน 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็น
Yes.
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะทำอะไรอยู่ ทุกคนก็จะหยุดเพื่อแสดงความเคารพ และพี่ๆทหารกลุ่มนี้ก็ได้ทำคอนเทนต์ออกมาให้พวกเราได้คลายเครียดกัน แต่ละคนกำลังซดก๋วยเตี๋ยวกันอย่างเมามัน เส้นยังไม่ทันได้กลืนเลย เพลงชาติก็มา บางคนเพิ่งจะคีบเข้าปาก ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลย ก็ต้องค้างไว้แบบนั้น ถึงจะมีคนโดนขวดเคาะไปหนึ่งโป๊กก็เถอะ คลิปนี้เพิ่งจะถูกโพสต์บนโซเชียลจีนเมื่อไม่กี่วันมานี่เอง มียอดไลค์เป็นหมื่น คนมาคอมเมนต์เกือบพัน เราก็ไปดูกันว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่า นึกถึงตอนดูหนังในโรงหนังไทยเลยอะอยู่ดีๆ ทุกคนก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกันหมดเลย คอมเมนต์ต่อไป เพลงชาติไทยเพราะมากเลยนะเนี่ย
Oh yes, very beautiful. Yes.
คนต่อไปก็สงสัยว่า คนไทยก็ใช้ตะเกียบเหมือนกันเหรอฉันนึกว่ามีแค่จีน
Chopsticks.
เกาหลี ญี่ปุ่นที่ใช้ซะอีก คนต่อไปก็เป็นคนมาเลเซียนะคะ ที่มาเลเซียของพวกเราก็เหมือนกันเลย
Malaysia.
ได้ยินเพลงชาติเมื่อไหร่ก็ต้องยืนขึ้น
Oh, okay.
คนเดินอยู่ตามท้อง ถนนที่ได้ยินก็จะยืนด้วยเพื่อแสดงความเคารพ
That's nice.
เพลงชาติก็แค่ไม่กี่นาทีเอง คอมเมนต์ต่อไป ฉันสงสัยมากเลย ถ้าช่วงนั้นกำลังปล่อยอึได้ครึ่งทาง แล้วก็ได้ยินเพลงชาติดังขึ้นมา ทุกคนจะลุกขึ้นยืนทันทีโดยที่ยังไม่เสร็จเลยเหรอ แล้วถ้าครึ่งหลังกลั้นไม่อยู่จะทำยังไงเนี่ย
Come on.
คนต่อไปก็บอกว่า ในแววตาของเขามันเต็มไปด้วยคำถามว่ากินหรือไม่กินดีนะ คอมเมนต์ต่อไป นี่ถ้าหันมาสบตากันตอนนี้ถึงกับพ่นบะหมี่ออกมาเลยนะ คนต่อไปนะคะ สองคนนี้อายุยังไม่เท่าไหร่เลย แต่ไว้หนวดเคราเป็นคนแก่ซะแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ถ้าตอนบุกโจมตีแล้วเปิดเพลงชาติของฝั่งตรงข้าม แบบนี้ก็จะไม่มีใครกระดุกกระดิกใช่ไหม จะได้จับตัวได้ตรงนั้นเลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ นี่ถ้าฉันลุกขึ้นยืนตอนที่ยังคาบบะหมี่อยู่ในปากแบบนี้ หัวหน้าฉันเตะกระเด็นเลยนะเนี่ย คนต่อไปก็บอกว่า ถ้ากัดเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทยค่ะ จะผิดกฎหมายไหม คนต่อไป อย่างน้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวให้หมดก่อนเถอะ แบบนี้มันขำเกิน คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นคนมาเลเซีย ฉันสามารถร้องเพลงชาติไทยได้นะ
Malaysia.
ไม่ได้พูดเล่น ฉันไม่ได้อยู่ประ
Ah, really? This is really very interesting. A Malaysian citizen can sing Thai national anthem. Okay, I respect you. Very cool. Very cool. Bravo.
เทศไทยหรอก แต่ที่ฉันร้องเพลงชาติไทยได้ เพราะคุณยายของฉันเป็นคนไทยน่ะ
Ah, okay. Okay.
คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า อาจจะเป็นเพราะธรรมเนียมต่างกันละมั้ง พวกเราน่ะ เวลาฟังเพลงชาติและยืนตรง ก็ไม่จำเป็นต้องคาบก๋วยเตี๋ยวไว้ในปากก็ได้ คนต่อไปนะคะ ประเทศไทยน่ะ ทุกวันตอน 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นเขาจะเปิดเพลงชาติ
Yes.
ตอนที่ฉันไปเรียนหนังสือที่ประเทศไทย ทุกคนจะหยุดยืนตรงกันจริงๆ คนต่อไปก็หัวเราะมาเลยว่า ฮ่าฮ่า เป็นแบบนี้จริงๆนะ ลูกสาวฉันน่ะเรียนอยู่ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปก็สงสัยว่า ถ้าในประเทศไทยมีคนกำลังกินข้าวได้ครึ่งทาง แล้วฉันก็ไปเปิดเพลงชาติไทยวนอยู่ข้างๆเขาหลายชั่วโมง จะเป็นยังไงนะ คอมเมนต์ต่อไป ตอนที่กำลังบรรเลงเพลงชาติไทย ทุกคนจะหยุดยืนตรง รวมถึงชาวต่างชาติก็ด้วย
Yes, including foreigners.
คนต่อไปนะคะ เพลงชาติน่ะ ปกติแล้วในประเทศจีนจะบังคับให้คนยืนตรงก็ต่อเมื่อมีพิธีใหญ่หรือพิธีเชิญธงเท่านั้น ส่วนชีวิตประจำวันก็แค่ฟังเฉย
Okay.
คนสุดท้ายก็มาให้ข้อมูลเอาไว้ว่า ประเทศของเราก็มีข้อกำหนดให้ยืนตรงเคารพธงชาติเมื่อได้ยิน เพลงชาติเหมือนกัน
Oh, okay.
แต่ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เปิดเพลงชาติกันบ่อยๆ ที่โรงเรียนก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้น
Okay.
ส่วนในทหารนอกจากในพิธีการก็ไม่ได้เปิดสมๆ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวคลายเครียดที่พี่ๆทหารเขาตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาให้ดู
Yes.
คงอยากให้ผ่อนคลายกันบ้างในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
Yeah.
อย่าจริงจังกันนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า
Sawadee krab. Yes, this clip is very relaxing. So it is relieving from the stress, my friends. We need to watch this kind of clips for relaxing, for laughing, because we need to laugh from time to time. <laughs> And I remember this little child. He was so cute. He is very cute little soldier. Okay, thank you for your suggestions, my friends. Thank you for watching it together with me. Thank you, Cat Channel, Cat Comments channel, right? Cat Comments, yes. Very funny video, very beautiful video. And thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.